สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะคะ ยายเก๋มาอยู่ตรงนี้บันไดบันไดบันได อาจจะงงบันไดคืออะไร อันนั้นไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือวันนี้อยู่ที่วัดรังษีโสภณเหมือนเดิม มาเอาข้าวนะเศษอาหารมาให้ปลาที่วัดรังสีค่ะ แล้วก็ จะบอกว่า มันยังเยอะอยู่ทุกครั้งเลย แต่ว่าวันนี้น้ำน้อยลงไปมาก เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่พาลูกสาวมาเหมือนเดิม มาให้อาหารปลา ถือซะว่าอ่ะข้าวเนี่ยได้รับ การสนับสนุนมาจากป้ากุ้งนะ ถือว่าทำบุญร่วมกัน แล้วก็มีบางส่วนเหลือๆมาจากที่บ้านก็เอามาทำบุญเหมือนกัน มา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 ดูให้อาหารปลาตะเพียนกันดีกว่าค่ะ ใครได้เห็นคลิปนี้นะคะ มีบุญค่ะ มีบุญ เดี๋ยวยายเก๋จะใบ้หวยให้ ใครดูคลิปนี้นะ ขอให้ถูกหวยนะ ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะ เอาเลขอะไรดี เอาเลขอะไรดี เอาทะเบียนรถยายเก๋ละกัน206ไปซื้อกันเลยปะ206ยายเก๋ใบ้หวยให้ งวดหน้างวดวันที่1 มกราใช่ไหมมันไม่ออก3เอ๊ะมันออก31หรือมันออก30 ธันวา
ออกวันที่1
ถ้า1 มกราว้าวมีกระโดดด้วย ถ้าออกวันที่1 ธันวาเอาไปเลย206ยายเก๋ใบ้หวยให้ นี่ถือว่าทำบุญร่วมกัน มาจอมแจมจอมแจมโอ้ยไม่ทันใจเลยนี่ ลูกสาวกำลังแกะถุงข้าวอยู่ นี่ คนทำบุญ คนช่วยแม่ทำบุญ ดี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 ลูก เอาหาย มาเร็วจอมแจมจอมแจม <laughs> นู่นเบี่ยงไปตรงไกลๆตรงนู้นก็ได้ลูก
อันนี้โคตรยากเลย
<laughs> นี่ ปลาเยอะมากที่นี่ แหมอยู่ทางโน้นกันหมดเลย อะไรเดี๋ยวตักน้ำนี่กระป๋องมีเดี๋ยวตักน้ำมาเร็วมาเร็วมาเร็วจอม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  เร็วบุ๊บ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  คานิบอลคานิบอล มันเปิดแล้วเหรอ
ยังหรอ
ยายเก๋ใบหวยเอาไปเลยงวดนี้206จอมจอม นี่ พอแล้ว น้ำกระเด็น จอมจอมจอม โอเค งั้นวันนี้ยายเก๋ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการทำบุญเลี้ยงปลา นะคะ สวัสดีค่ะ